ชมม้วนนี้ครับ เจอกล่องขึ้นมาตอนแรกนึกว่าตลับไพ่ แล้วก็เคาะดู เราเปิดออกมาแล้ว เป็นกล่องใส่ของ ของคนสมัยเก่า มีไฟแช็กครับ ไฟแช็กหนึ่งอัน น่าจะเป็นซองบุหรี่ เอ้า มีเหรียญด้วย เหรียญใหม่ๆเลย โอ้หนึ่งบาท รัชกาลที่เก้า ใหม่กิ๊กเลย ซองบุหรี่ด้วย อ๋อ ใช่ ใบจาก มีใบจากด้วย นี่ครับ ใบจาก เหรียญที่ใหม่มากเลยครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งเหรียญนะ เหรียญเรือหงส์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองเหรียญ ยี่สิบทั้งนั้นเลย อ๋อ นี่ห้าสิบตังค์ ห้าสิบตังค์ปีสองพัน สองพันเท่าไหร่ ไปกิ๊กเลย <coughs> อยู่ที่กล่อง <coughs> สองพันห้าร้อย <coughs> อันนี้ห้าสิบตังค์ <coughs> เออ